เจอกันอีกแล้วครับกับข้ามคานประจำวันที่ 30 มิถุนายนครับสำหรับ เมื่อวานครับต้องบอกว่า วันละตัวอีกแล้วครับเมื่อวานครับ3คู่ที่ให้ไปครับกินเต็ม2คู่ครับ เสียเต็ม1คู่ครับสำหรับเมื่อวานครับคู่แรกครับฟิลเคียเจอกับไวกิงเกอร์เลยาวิกครับคู่นี้ให้ต่อไวกิงเกอร์เลยาวิกที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับชนะไป 3-1 ครับกินพอดีคำครับกินไปเต็มๆครับคู่แรกครับ คู่ที่2ครับเซนจานานกาดาเบ้พบกับฮาฟนาฟยอดูครับสำหรับคู่นี้ให้รองฮาฟนาฟยอดูที่ราคาปอปาครับสุดท้ายแพ้ไป 5-0 ครับแพ้ไปเละเทะเลยครับคู่นี้ยอมครับแพ้ไป 5-0 ครับเสียไปเต็มๆครับ คู่ที่3ครับ เพิ่งจบไปสดๆร้อนๆเลยครับเฮติเจอกับเม็กซิโกครับคู่นี้ให้ต่อเม็กซิโกที่ราคาลูกครึ่งครับเม็กซิโกชนะไป 3-1 ครับกินพอดีคำอีกแล้วครับสำหรับเมื่อวานครับ3คู่ครับกินเต็ม2คู่ครับเสียเต็ม1คู่ครับ วันนี้ครับเรามาลุยกันใหม่ครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราไปเริ่มที่คู่แรกของวันนี้เลยครับคู่แรกของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างคอกซิตี้พบกับด็อกเฮดายูไนเต็ดครับสำหรับคู่นี้เตะกันเวลา 01:45 ตามเวลาบ้านเราครับสำหรับ คอกซิตี้ครับทีมอันดับ 9 ของตารางคะแนนตอนนี้ครับเจ้าบ้านวันนี้ครับ21 นัดที่ผ่านมาพวกเขามี 21 คะแนนสำหรับด็อกเฮดายูไนเต็ดทีมเยือนวันนี้ครับอันดับ 7 ของตารางคะแนนตอนนี้ครับ21 นัดเท่ากันครับมี 23 คะแนนครับค่อนข้างจะใกล้เคียงกันเหลือเกินครับสำหรับคู่นี้ในตารางคะแนน สำหรับคอกซิตี้นัดที่ผ่านมาพวกเขาไปแพ้ให้กับดอรี่ซิตี้2-0 สำหรับฝั่งด็อกเฮดานัดที่ผ่านมาเล่นในบ้านแพ้ให้กับดันดาร์ไป1-2 ครับสำหรับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดที่บ้านของด็อกเฮดาครับเป็นคอกซิตี้ที่บุกไปชนะได้1-0สำหรับราคาคู่นี้เปิดมาเป็นคอกซิตี้เจ้าบ้านต่อที่ราคาปอปาครับอย่างที่บอกครับคู่นี้สุดจะสูสีกันเหลือเกินครับฟอร์มช่วงหลังต้องบอกว่า เหมือนกันครับคล้ายๆกันครับมีแพ้มีชนะ ปะปนกันไปครับฟอร์มไม่ค่อยสม่ำเสมอด้วยกันทั้งคู่ครับวันนี้มาเจอกันต้องบอกว่า ใกล้เคียงกันนะครับ สำหรับคู่นี้ครับอยู่ในโซนตกชั้นด้วยกันทั้งคู่ครับสำหรับคู่นี้ คอกซิตี้ครับอันดับ 9 ของตารางครับเป็นอันดับที่ต้องไปเพย์ออฟครับกับอันดับ 2 ในดิวิชั่น 1ครับเพื่อหาทีมที่จะได้เล่นต่อไปครับในลีกสูงสุดฤดูกาลหน้าครับวันนี้คอกต้องการ3คะแนนเหลือเกินครับเพื่อหลุดพ้นโซนตกชั้นตรงนี้ไปครับด็อกเฮด้าเองก็ไม่ยอมง่ายๆแน่นอนครับไม่อยากไปอยู่ตรงนั้นเหมือนกันครับวันนี้ ฟุตบอลคู่นี้ต้องบอกว่าใกล้เคียงกันครับสุดจะสูสีขออยู่บอลรองแล้วกันครับคิดว่าด็อกเฮด้าครับไม่น่าจะแพ้ให้กับคอกซิตี้ครับคอกซิตี้เองถึงแม้จะเล่นในบ้านแต่ ก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นครับไม่ได้มีทีเด็ดพอที่จะชนะด็อกเฮด้าไปได้ครับสำหรับวันนี้คู่นี้ผลเสมอครับน่าจะยุติธรรมกับทั้ง2ทีมครับตัวผมเองก็คิดว่าคู่นี้สุดสูสีกันก็อยู่บอลรองดีกว่าครับ โอกาสเสมอกันเยอะเหลือเกินครับสำหรับคู่นี้ครับบอลทันกันอยู่บอลสูสีครับน่าจะอุ่นใจที่สุดแล้วครับสำหรับคู่นี้คู่แรกครับรองด็อกเฮด้าที่ราคาปอปาครับ เราไปต่อกันคู่ที่2ของวันนี้ครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างเชลบอลพบกับดอลลี่ซิตี้ครับสำหรับคู่นี้เตะกันเวลา 01:45 ครับตามเวลาบ้านเราครับ เชลบอลเจ้าบ้านครับอันดับ 6 ของตารางคะแนนตอนนี้ครับ21 นัดที่ผ่านมาพวกเขามี30 คะแนนครับสำหรับดอลลี่ซิตี้ครับอันดับ 2 ของตารางคะแนนตอนนี้ครับ23 นัดที่ผ่านมาพวกเขามี39 คะแนน เชลบอลครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาไปแพ้ให้กับเซนต์แพทริกไป1-0สำหรับดอลลี่ซิตี้ครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาไปแพ้ให้กับแชมร็อกโรเวอร์ไป1-0ครับแพ้ด้วยกันมาทั้งคู่ครับด้วยสกอร์1-0คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดกินกันไม่ลงครับเสมอกันไป0-0คู่นี้ราคาเปิดมาเป็นดอลลี่ทีมเยือนต่อที่ราคาครึ่งลูกครับต้องบอกว่า ต่อแบบนี้ ค่อนข้างจะวัดใจพอสมควรครับเชลบอลเจ้าบ้านตอนนี้ก็ยังมีลุ้นครับ ติด1 ใน 3ครับ ฤดูกาลนี้ครับขออธิบายก่อนครับทีมแชมป์ครับของ ไอซ์แลนด์ พวกเขาครับจะได้เข้าไปเล่น ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกครับสำหรับทีมอันดับ2อันดับ3ครับไปเล่นรอบคัดเลือกของ ยูโรปาลีกนะครับคืออันดับ2อันดับ3ก็ได้ไปเล่นบอลยุโรปครับในรอบคัดเลือกครับแต่เป็นถ้วยเล็กนะครับคือมันมีผลกับทั้ง2ทีมวันนี้ครับโดยตรงนะครับเชลบอลครับวันนี้ถึงแม้จะอยู่อันดับ6ครับแต่คะแนนตามอันดับ2ดอลลี่ อยู่9คะแนนครับแต่แข่งน้อยกว่า2นัดนะครับถ้าวันนี้พวกเขาเก็บ3คะแนนได้เชลบอลครับมีลุ้นเหมือนกันครับปลายฤดูกาลครับดอลลี่เองตอนนี้ก็อยู่ในสถานการณ์ที่ดีครับอยู่ในตำแหน่งที่ดีถ้าวันนี้เก็บ3คะแนนได้น่าจะอยู่ที่2ยาวๆครับถ้าจบฤดูกาลครับด้วยอันดับ2อันดับ3พวกเขาจะได้ไปเล่น รอบคัดเลือกของยูโรปาลีกครับมันมีผลกับ ทั้ง2ทีมครับถ้าได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปแบบนี้มันเป็นหมายถึงเม็ดเงินครับที่จะเข้าสู่สโมสรนะครับ ทั้ง2ทีมวันนี้ครับเดิมพันสูงครับใส่กันสุดแน่นอนมีเท่าไหร่ใส่สุดแน่นอนครับสำหรับคู่นี้ครับเชลบอลเองก็ดีครับเล่นในบ้านครับถึงแม้หน้าที่ผ่านมาจะแพ้ครับผลงานช่วงหลังอาจจะมีกระท่อนกระแท่นบ้างครับ สำหรับฝั่งทีมเยือนดอลลี่ ก็ถือว่าดีครับช่วงที่ผ่านมาก็มีกระท่อนกระแท่นเหมือนกันครับฟอร์มคู่เนี่ยคล้ายๆกันครับ แต่เป็นทีมเยือนที่มาต่อผมมองครับเชลบอลเจ้าบ้านครับมีทีเด็ดพอครับที่จะไม่แพ้คาบ้านมานี่ครับดอลลี่มาต่อแบบนี้โอ้โหเหมือนดูถูกเชลบอลเกินไปครับเชลบอล มีทีเด็ดพอครับที่จะเก็บคะแนนในบ้านได้วันนี้ครับสำหรับคู่นี้ยังรักที่บอลรองอีกหนึ่งคู่ครับสำหรับคู่นี้ครับรองเชลบอลที่ราคาครึ่งลูกครับมั่นใจว่าไม่แพ้ในบ้านครับ เราไปต่อกันคู่ที่3ครับยาวๆกันไปเลยครับวันนี้ครับสำหรับคู่นี้ครับคู่ที่3เป็นการเจอกันระหว่างเซนต์แพทริกพบกับ UC ดับลินครับสำหรับคู่นี้เตะกันเวลา ตี 1:45 ครับตามเวลาบ้านเราครับเซนต์แพทริกครับอันดับ3ของตารางคะแนนตอนนี้ครับ23นัดที่ผ่านมาพวกเขามี39คะแนนสำหรับ UC ดับลินครับอันดับบ๊วยของตารางคะแนนตอนนี้ครับ21นัดที่ผ่านมาพวกเขามีแค่9คะแนนครับ สำหรับเซนต์แพทริกครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาบุกไปเสมอกับดันดัสได้1-1สำหรับ UC ดับลินครับนัดที่ผ่านมาชนะเป็นแล้วครับชนะซิโก้ โรเวอร์ไป2-1ครับสำหรับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดที่บ้านของ UC ดับลินครับเป็น เซนต์แพทริกครับที่บุกไปชนะได้3-1คู่นี้โอ้โหราคาเปิดมาเป็นเซนต์แพทริกเจ้าบ้านต่อที่ราคา2ลูกครับราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่3ลูกครับคู่นี้บอกเลยครับโฟกัสไปที่ราคาสกอร์สูง3ลูกได้เลยครับ ต้องบอกว่าราคาต่อรองค่อนข้างจะแพงครับแต่ไม่แปลกใจครับเซนต์แพทริกถือว่าช่วงหลังถือว่าโอเคครับฟอร์มถือว่าค่อนข้างจะดีครับอาจจะมีสะดุดแพ้บ้างครับแต่นัดไหนที่จำเป็นต้องชนะครับพวกเขาก็ชนะได้ครับเจอในทีมระดับเดียวกันหรือกับเจอกับทีม ที่อ่อนกว่าพวกเขาก็เก็บชัยชนะได้ครับอาจจะมีสะดุดแพ้บ้างครับแต่ฟอร์มโดยรวมถือว่าดีครับช่วงหลังของเซนต์แพทริกครับสำหรับ UC ดับลินครับต้องบอกว่าแย่เหลือเกินครับเกินเยียวยาฤดูกาลนี้ครับมองยังไงก็ ไม่ต้องมองครับตกชั้นแน่นอนครับไม่ต้องไปมองแล้วครับสำหรับ UC ดับลินครับเล่นให้มันจบๆไปเท่านั้นเองครับฤดูกาลนี้ตัวผมมองนะครับ ทำไมถึงให้เป็นสกอร์สูงดูเอาเองครับ UC ดับลินครับเล่นช่วงหลังครับนับเอาเองเลยครับ7นัดหลังสุดครับที่พวกเขาลงเล่นมักจะมีสกอร์สูงตลอดครับเป็นทีมที่เกมรับสุดรั่วเหลือเกินครับ ถ้าวันนี้ครับเซนต์แพทริกจะกินราคาอัตราต่อรองที่ต่อ2ลูกครับ ต้องยิง3ลูกครับถึงจะได้กินเต็มตัวผมมองครับใส่สูงไปเลยครับมันอุ่นใจกว่าครับถ้า UC ดับลินยิงได้ครับแต่ผมมองนะครับเซนต์แพทริกยิงคืนแน่นอนครับมองแล้วครับคู่นี้ครับดูเอาเองครับเจอกัน5นัดหลังสุดของสถิติคู่นี้ครับมีสกอร์3ลูกขึ้นไปครับทั้ง5นัดผมมองนะครับคู่นี้ยืนพื้นที่ราคาสกอร์สูง3ลูกไม่มีผิดหวังแน่นอนครับยังไงก็ยิงทะลุไม่เซนต์แพทริกยิงอยู่ข้างเดียวก็ UC ดับลินพอมีเถียงบ้างครับสำหรับคู่นี้มั่นใจเหลือเกินครับสกอร์สูง3ลูกยังไงไม่มีเสียครับ มีแต่เจ้ากับกินครับผมมั่นใจครับสกอร์สูงวันนี้ยังไงก็ ทะลุครับยังไงก็มีลุ้นครับสำหรับคู่นี้อยู่สกอร์สูงอุ่นใจกว่าเยอะครับ เราไปต่อกันคู่ที่ 4 ครับซิลิโกโรเวอร์พบกับโบฮีเมียนครับสำหรับคู่นี้เตะกันเวลา 01:45 ครับตามเวลาบ้านเราครับสำหรับซิลิโกโรเวอร์ครับอันดับ 8 ของตารางคะแนนตอนนี้ครับ 21 นัดที่ผ่านมาพวกเขามี 23 คะแนนสำหรับโบฮีเมียนครับทีมเยือนวันนี้ครับอันดับ 5 ของตารางคะแนน 21 นัดที่ผ่านมาพวกเขามี 35 คะแนนสำหรับซิลิโกนัดที่ผ่านมาครับพวกเขาไปแพ้ให้กับทีมบ๊วยอย่าง UC ดับลินไป2-1 สำหรับโบฮีเมียนครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาเปิดบ้านเสมอกับจ่าฝูงแชมล็อกโลเวอร์ไปครับ2-2 ครับสำหรับคู่นี้ครับเจอกันนัดล่าสุดที่บ้านของโบฮีเมียนเป็นโบฮีเมียนที่เก็บชัยชนะเหนือซิลิโก้ไปได้2-0 คู่นี้ราคาเปิดมาเป็นโบฮีเมียน ทีมเยือนครับต่อที่ราคาปอปาครับต้องบอกว่าผลงาน ช่วงหลังโดยรวมยังไงก็ต้องไปที่ฝั่งทีมเยือนครับโบฮีเมียนทำผลงานได้ค่อนข้างจะดีครับซิลิโก้นัดที่ผ่านมาก็ไปแพ้ให้กับบ๊วยครับบ๊วยติดคอมาครับสำหรับซิลิโก้วันนี้ครับอยากได้แต้มเหลือเกินครับซิลิโก้เพื่อหนีอันดับ 9 ให้ได้ตอนนี้มันห่างจากอันดับ 9 อยู่แค่ 2 คะแนนครับเป็นอันดับที่จะต้องไปเพย์ออฟครับไม่อยากไปเพย์ออฟวันนี้ก็จำเป็นต้องทำผลงานให้ดีครับ โบฮีเมียนเองครับต้องบอกว่าที่บอกว่าช่วงหลังก็โอเคแต่ไม่โอเคคือการเล่นเป็นทีมเยือนนะพวกเขามักจะมีผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในการเล่นเป็นทีมเยือนสำหรับโบฮีเมียนนะครับวันนี้มาต่อซิลิโก้ที่ต้องการแต้มเหลือเกินครับต่อปอปาแบบนี้โอ้โห ซิลิโก้ครับวันนี้เล่นเพื่อแต้มครับ1แต้มก็ยังดีครับถ้าเป็นไปได้ก็3คะแนนก็เอาครับสำหรับคู่นี้ครับผมมองแล้วครับโบฮีเมียนถึงแม้จะดีกว่าแต่ซิลิโก้เองก็มีทีเด็ดพอที่เล่นในบ้านนะที่จะเก็บคะแนนจากโบฮีเมียนได้ครับสำหรับคู่นี้เล่นที่บ้านของซิลิโก้ ซิลิโก้เอาอยู่แน่นอนครับ มองแล้วครับซิลิโก้ไม่อยากแพ้ในบ้านครับโบฮีเมียนเองถึงจะดีแต่ไม่ค่อยชัวร์ครับเวลาเล่นเป็นทีมเยือนครับอยู่บอลรองอย่างเจ้าบ้านน่าจะอุ่นใจกว่าครับเล่นต่อหน้าแฟนบอลครับเล่นเพื่อแฟนบอลครับเล่นเพื่อโซนตกชั้นนะผมมองครับซิลิโก้ น่าจะเอาอยู่ครับสำหรับคู่นี้คู่ที่4รักไปที่บอลรองครับรองซิลิโก้ที่ราคา ปอปาตากลมๆครับโอเคครับสำหรับวันนี้จัดไปเน้นๆเลยครับฟุตบอลวันนี้ที่ให้ไปครับเป็นฟุตบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกครับเป็นฟุตบอลลีกสูงสุดของไอร์แลนด์ครับ เหมือนกันครับทุกคู่ครับ4คู่ครับแข่งเวลาเหมือนกันเลยครับ 01:45 พร้อมกันเลยครับลุ้นไปด้วยกันเลยครับมีอะไรบ้างครับเดี๋ยววันนี้ผมสรุปให้ฟังเลยครับว่าให้อะไรไปบ้างครับฟุตบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกครับคู่แรกครับคอกซิตี้เจอกับด็อกเฮดายูไนเต็ดคู่นี้ให้รองด็อกเฮดายูไนเต็ดที่ราคา ปอปาตากลมๆครับคู่ที่2ครับเชลบอลพบกับดอรี่ซิตี้ครับคู่นี้ให้รองเชลบอลที่ราคาครึ่งลูกครับคู่ที่3ครับเซนต์แพทริกเจอกับ UC ดับลินคู่นี้ให้ไปที่ราคาสกอร์สูง3ลูกครับคู่ที่4ครับซิลิโก้โรเวอร์พบกับโบฮีเมียนคู่นี้ให้รองซิลิโก้โรเวอร์ที่ราคาปอปาครับสำหรับวันนี้3คู่ครับเป็นบอลรองครับสกอร์สูงอีก1คู่ครับขอให้วันนี้ครับเป็นวันที่ดีของทางผมและ คนดูทุกคนครับ คู่ไหนมันถูกใจก็ตามผมได้ครับ คู่ไหนที่มันขัดใจทุกคนก็สวนกันได้ครับไม่ว่ากันครับ แต่ 4 คู่วันนี้ขออย่างน้อยๆครับได้กินสัก 3 คู่ก็อุ่นใจแล้วครับ ก็พอบวกมาหน่อยครับ ฟุตบอลครับ ลูกกลมๆครับมีลมข้างในครับ อะไรมันก็ไม่แน่ไม่นอนครับ แต่เราวิเคราะห์ตามสถานการณ์ วิเคราะห์ตามราคาวิเคราะห์ตาม ฟอร์มปัจจุบันครับ มันก็ วิเคราะห์ได้ประมาณนี้ครับสำหรับตัวผมทัศนคติของผมครับ ฟุตบอลครับ อย่างที่บอกครับ เล่นทีมที่ชอบครับเล่นทีมที่มั่นใจครับยังไงก็มาครับสำหรับวันนี้ครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนครับให้กับตัวผมและทีมงานครับด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดติดตามครับกดกระดิ่งครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับสำหรับวันนี้ค่ำคืนนี้ครับดูบอลเชียร์บอลลุ้นบอลกันให้สนุกครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ วันพรุ่งนี้ครับกับข้ามคาน